สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ต้นไม้ที่พี่น้องเห็นอยู่ในกันนี้ก็คือต้นต้นประดู่พี่น้องนะ ต้นประดู่นี่จัดเป็นไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่งนะครับ อ่า จัดว่าเป็นไม้เศรษฐกิจ อ่าของทนทนสิทธิ์ที่ เกิดขึ้นกับต้นไม้ประดู่นี่ นะครับพี่น้องตามตำราโบราณ เพิ่นว่าให้คุณวิเศษไปทาง มหาอำนาจ ราชศักดิ์ ยศตำแหน่งนะครับพี่น้อง มหาอำนาจราชศักดิ์ยศตำแหน่ง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับไม้ประดู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นกาฝาก ไม่ว่าจะเป็นคต นะครับพี่น้องคตหมายถึงส่วนที่ ติดอยู่ตาม เปลือกไม้แล้วก็ ยางหลากเข้าไปในเนื้อไม้ จัดว่าเป็นคต ตามตำราโบราณพี่น้อง คตนี้สามารถแยกได้หลายประเภทนะครับส่วนที่อยู่ใจกลาง ส่วนที่เป็นแกนกลางก็เรียกว่าคตส่วนที่แกนกลางที่กลายเป็นหินก็เรียกว่าคตซึ่งเป็นคตที่หายากมู่นั้น โอกาสเกิดขึ้นน้อยนะครับ หนึ่งในพันหนึ่งในหมื่น นะครับคตที่ ติดอยู่ตามผิวไม้นี่ค่อนข้างที่หาเบิ่งได้ง่ายกว่ากัน นะครับมื้อนี้กะโป๋ Channel พาพี่น้องมาเบิ่งคต ไม้ประดู่ นะครับซึ่ง โอกาสเกิดกันหลายกว่ากันนะครับโอกาสที่เฮาที่สิไปพ้อนี่ก็มี นะครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งคตของไม้ประดู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่คือคตไม้ประดู่เด้อพี่น้อง สามารถนำไปใช้ประโยชน์ เป็นเครื่องราง เป็นของทนสิทธิ์ นะครับที่มีฤทธิ์ในตัวก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี่โดยการเอาแบบใดพี่น้อง ต้องล่อยเหล้า แก้เต็มที่แล้วก็ร่อนออกเอง นะครับ สีล่องดันๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน ว่าสามารถเอาออกมาได้บ่ นี่พี่น้อง เป็นเนื้อไม้ที่แทงเข้าไปในลำต้น เป็นเดือยเป็นเดือยเข้าไปพี่น้อง จัดเป็นเขี้ยวเป็นเดือยแทงเข้าไปในเนื้อไม้ ตามภาษา ของพฤกษศาสตร์นี่เพิ่นเอิ้น ไม้ที่มี ปัญหาในเรื่องการเจริญเติบโตนะครับเป็นหิตเป็นปรสิต อ่าเป็นเป็นหิตเป็นไม้ที่ผิดปกติในด้านการเจริญเติบโตพี่น้อง ไม้ที่เป็นปมนี่ที่เกิดขึ้นที่ มีปมแล้วก็ ตัวเดือยตัวขาวๆนี่แท่งเข้าไปข้างใน นะครับ ตามโบราณเนี่ยเพิ่นจัดว่าเป็นของทนสิทธิ์ เป็นคตนะครับพี่น้องมื้อนี้เอามาพี่น้องเบิ่ง นี่คือจุดกำเนิดของคตไม้ประดู่เด้อพี่น้องเด้อ ไม้ประดู่นี่ จัดว่าเป็นไม้เนื้อแข็งอีกชนิดหนึ่งซึ่งโอกาสเกิดคตนี่ยากอยู่พี่น้อง จัดว่าร้อยต้นไม่เจอสักต้นล่ะ ไม่เจอสักคตเลยก็ว่าได้เนาะประมาณ ร้อยละห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าร้อยต้นจะเจอต้นหนึ่งแต่ว่ากาฝากนี่จะเจอหลายอยู่ คตนี่จะเจอหน่อยพี่น้อง นี่คือคตไม้ประดู่เด้อพี่น้องเด้อของทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ในตัวที่ให้คุณวิเศษด้าน อำนาจราชศักดิ์ นะครับยศตำแหน่ง ด้านการ มหาอำนาจ ด้าน ราชศักดิ์ก็คือการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น นะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่สละเวลามีค่าเข้ามาเบิ่งขอบคุณที่กดไลค์ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel ดีๆแต่มือมากคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่น้องซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้า กะโป๋ Channel กล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้องผม